Managerial Accounting นะครับ คุยเรื่อง CVP ซึ่ง CVP ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี 2 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันก็คือ 1 งบกำไรขาดทุนของ CVP ซึ่งจะต่างจากงบกำไรขาดทุนปกติ แล้วก็มีจุดคุ้มทุนนะครับ ก็คือ break even point ซึ่งก็จะแบ่งไปครับ มีแบบปกติ มีแบบบวกกำไรไว้ด้วยว่าเราอยากได้เท่าไหร่ แล้วก็มีการแบบกำไรหักภาษีก่อนภาษีอย่างนี้ให้เราหานะครับ มี margin of safety ก็คือส่วนเผื่อความปลอดภัยว่าเรามีเผื่อไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี sales mix ก็คือกรณีที่บริษัทเราขายสินค้าหลายตัว เราต้องการหาจุดคุ้มทุนร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า CVP income เป็นยังไงนะครับ ก็คืองบกำไรขาดทุนของ CVP เนี่ยเป็นยังไง income statement รูปแบบง่ายๆครับของ CVP ก็คือ 1 ยอดขายมาก่อนอยู่แล้ว พอยอดขายเสร็จปุ๊บหักลบด้วย VC ครับก็คือต้นทุนผันแปรนะครับ ทั้งหมดหลาย ๆ ตัวรวมกันออกมาได้ CM ครับก็คือเป็นกำไรส่วนเกิน บางคนจะถามว่า CM ทำไมเรียกว่ากำไรส่วนเกินนะครับ มันคือส่วนเกินอะไร มันก็คือส่วนที่เกินมาจากต้นทุนผันแปรตรงนี้แหละครับ เขาจะเรียกว่าเป็นส่วนเกิน ซึ่งยังไม่ใช่กำไรขั้นสุดท้ายที่เราจะได้นะครับ เพราะว่ากำไรส่วนเกิน CM ตรงนี้เราต้องมาหัก Fixed Cost ด้วยก็คือเป็นต้นทุนคงที่นะครับ ทั้งหมดทั้งหลายรวมกันเนี่ย สุดท้ายเราถึงจะได้ Net Profit นะครับ เราถึงจะได้ Net ตรงนี้ก็คือกำไรสุทธิ เพราะปกติหักเซลล์ปุ๊บหักต้นทุนทั้งหมดมันก็จะได้เน็ตเลยใช่ไหมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูโจทย์กันครับ โจทย์ก็เหมือนในห้องเรียนนั่นแหละครับ แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย โจทย์นะครับ ให้มาว่ามียอดขายเท่าไหร่ มีต้นทุนขายเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหารเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ก็จะเป็นก้อนๆรวมกันมานะครับ ให้เราลองทำ CVP statement ดู วิธีการทำนะครับก็คือเราก็ต้องดูว่าก่อนอื่นเราต้องเริ่มด้วยยอดขายถูกไหม เราก็เขียนยอดขายเลยครับ เราก็เขียนยอดขายไปเลย ขายเท่าไหร่ เท่าไหร่ 800,000นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ 800,000ครับ ตรงกันหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขอขีดเส้นคร่าวๆนะครับ คร่าวพอแล้ว <laughs> คร่าวพอไหม โอเค หักอะไรครับ หัก VC ตรงไหนเป็น VC บ้างครับ ก็ทุกตรงอะแหละ ใช่ไหม เพราะว่าต้นทุนทุกอันมันก็มีทั้ง Fixed Cost แล้วก็ Variable Cost นะครับ มีทั้งคงที่ทั้งผันแปรรวมกัน ตรงนี้มันให้มาเป็นก้อน ต้นทุนขาย Cost of Goods Sold 502,000เราหยิบ 502,000มาหักเลยไหมครับ ไม่ เพราะว่าอะไร เพราะมันมี 120,000ที่เป็น Fixed Cost รวมอยู่ด้วย เราก็จะไม่หักตรงนี้ เราจะเอามาเฉพาะส่วนที่เป็นต้นทุนผันแปรนะครับ หักออกไป 120,000เหลือ 400,000ตรงนี้แหละที่เป็นผันแปร เราก็ใส่ไปว่าหักต้นทุนขาย 400,000นะครับ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเพราะอะไรนะครับ 400,000 ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ หัก selling expense นะครับ แล้วก็ admin expense นะครับ ค่าใช้จ่ายในการขาย ผมย่อแล้วกันนะครับ เท่าไหร่100,000เลยไหมไม่ เพราะว่าอะไรมีฟิกอยู่ 40,000 เราเอามาเฉพาะ 60,000 ที่เป็นผันแปรนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหาร 60,000 เอามาหมดเลยไหมไม่นะครับ เพราะมันมี 40,000 ที่เป็นฟิกอยู่ด้วย เราเอามาเฉพาะส่วนที่เหลือคือ 20,000 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมลืมเขียนนะครับว่าเป็นต้นทุนผันแปร เวลาเราเขียนในงบนะครับ เขียนว่าตรงนี้ต้นทุนผันแปรมีอะไรบ้างมันก็จะแยกมา สุดท้ายเราก็เขียนว่าต้นทุนผันแปรรวมเท่าไหร่ ต้นทุนผันแปรรวมเท่าไหร่นะครับ ก็ 400,000 บวก 60,000 บวก 20,000 ตรงนี้ก็ได้ 480,000 ถูกไหมก็ 480,000 เขียนตรงนี้ครับ อยู่บรรทัดเดียวกันกับต้นทุนผันแปรรวม 480,000 เขียนตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่ายอดขายมันอยู่ตรงนี้มันคือยอดรวมแล้วใช่ไหมครับ อันนี้มันแค่แตกย่อยออกมาว่ามีอะไรบ้าง รวมทั้งหมดก็คือตรงนี้อยู่ดี สรุปคือเราต้องเอาตรงนี้มาหักตรงนี้อยู่ดี เราก็เลยเขียนตรงนี้แยกกันนิดนึง มันจะได้ง่ายต่อการดูนะครับ ก็ 800,000 ลบ 480,000 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 320,000 ถูกไหมครับ ไอ้ 320,000 ที่เหลือมาเนี่ยแหละ คือ CM หรือ Contribution Margin นั่นเอง ก็คือกำไรส่วนเกิน ส่วนเกินจากอะไรนะครับ ก็คือส่วนเกินจาก VC เนี่ยแหละ เป็นกำไรส่วนเกินเหมือนว่าเราจะได้กำไรแล้วแต่ก็ยังนะครับ เพราะว่ามันยังมี Fixed Cost ที่เราจะต้องหักอีก อ้าวแล้ว Fixed Cost ในโจทย์นี้เราดูตรงไหนอ่ะ ก็ดูจากที่วงเล็บไว้เนี่ยแหละว่า Fix เท่าไหร่บ้าง Cost of Goods Sold 120,000 Selling 40,000 Admin 40,000 นะครับ ก็ตามนั้น หัก FC นะครับ มีอะไรบ้าง มี Cost of Goods Sold เท่าไหร่ 120,000 Selling Admin นะครับ Selling 40,000 Admin 40,000 FC รวมเท่าไหร่ ก็เอา 120,000 บวก 40,000 บวก 40,000 นะครับ ก็คือเป็น 200,000 ถูกไหม เราก็เขียนตรงนี้เลยก็ได้ 200,000 ก็เอา CM เนี่ยแหละมาหักกับ 200,000 ตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือ 120,000 ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่จะเรียกว่าเป็นกำไรสุทธินะครับ Net Profit โอเคไหมครับ ตรงนี้ก็คือจบหน้าตาของ CVP Income Statement แล้ว ต่อไปนะครับ เราทำงบเสร็จแล้วปุ๊บ เราอยากจะรู้แล้วว่า จุดคุ้มทุนเราอ่ะ ต้องขายกี่ชิ้นนะครับ ถึงจะคุ้มทุน ในโจทย์นี้ครับ ไม่ได้ให้มาว่าขายไปทั้งหมดกี่ชิ้น แต่เราสามารถรู้ได้ไหมครับว่ามันขายกี่ชิ้น เราสามารถรู้ได้เพราะอะไร เพราะโจทย์เขาวงเล็บมาแล้วว่า ราคาขายของเราชิ้นละ500ครับ ตรงนี้มันเป็นราคาทั้งหมดใช่ไหม งั้นผมแยกตรงนี้เป็นต่อหน่วยนะครับ สมมุติตรงนี้เป็นต่อหน่วย ต่อหน่วย อันนี้คือเขาให้มาแล้วว่า500เราอยากจะรู้ด้วยว่า CM ต่อหน่วยเท่าไหร่ VC ต่อหน่วยเท่าไหร่ FC ต่อหน่วยเท่าไหร่ รู้ได้ไหม รู้ได้ครับ ก็คือเอา 800,000 ตั้ง หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วยราคาขายเนี่ยแหละ500นะครับ เราจะได้รู้ว่าขายไปกี่ชิ้น สรุปคือขายไป 1,600 ชิ้นครับ จดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม 1,600 ชิ้น โอเค ต่อมาปุ๊บ เราอยากรู้ว่า VC ต่อหน่วยเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา 480,000 ตั้งปุ๊บ เราก็เอา 480,000 ตั้ง หารด้วย 1,600 หน่วยที่เราขายนั่นแหละ ก็จะเหลือ 300 นะครับ เราก็เขียนว่า 300 อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้หักกันเลยก็ได้ 500ลบ300เหลือ 200 นะครับ ที่เป็น CM Fixed cost เราจะคิดต่อหน่วยด้วยก็ได้ แต่ไม่ต้องคิดก็ได้ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราคิด break even point เราก็คิดก้อนรวมอยู่ดี โอเค ทีนี้ต่อมาปุ๊บ เราจะคิด break even point ครับ แบบปกติก่อนแล้วกัน จากงบนี้นะครับ มีจุดคุ้มทุนตรงไหนเท่าไหร่ ต้องขายกี่ชิ้นถึงจะได้ครบนะครับ วิธีคิดก็คือจุดคุ้มทุนเนี่ยจะคิดจาก fixed cost ครับทั้งหมด รวมออกมาทั้งหมดเนี่ย ไอ้ข้างบนนี้ไม่ต้องสนใจเลยคิดแค่ fixed cost อย่างเดียวคือ 200,000 ตรงนี้ กับสินค้าที่เราได้กำไรครับก็คือ 200,200 ตรงนี้ใช่ไหมครับ เอามาหารกันได้กี่ชิ้นก็คือจุดคุ้มทุนที่เราจะขายนะครับ วิธีคิดคือ 200,000 ตั้ง อันนี้คือ break even point ปกตินะครับ แบบปกติ 200,000 ตั้งครับ หารด้วยกำไรส่วนเกินที่เป็นต่อหน่วยนะครับ ก็คือ 200 เท่ากับ 10,000 นะครับ 10,000 นี้หน่วยเป็นอะไร 10,000 ก็คือ 10,000 ชิ้นนั่นเอง หรือ 10,000 หน่วยของสินค้าที่เราขายนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องขายให้ได้ 10,000 ชิ้น เราถึงจะเท่าทุนพอดีเป๊ะนะครับ ขายเกินนี้ไปเป็นอะไร ขายเกินนี้ไปก็เป็นกำไรสุทธินั่นเองนะครับ ต่อมาครับเมื่อพูดถึง break even point เราก็ต้องพูดถึง margin of safety ด้วยนะครับ ก็คือส่วนเผื่อความปลอดภัย พูดภาษาไทยมันก็งงกันนะครับ margin ก็คือส่วนที่เกินขึ้นมา ส่วน safety ก็คือความปลอดภัยนั่นแหละ วิธีคิดคิดยังไงครับ margin of safety คิดง่ายๆครับ คือเอายอดขายทั้งหมดที่เราสามารถ ยอดขายทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ครับ 800,000 ตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยจุดคุ้มทุนที่เราจะต้องใช้ครับ แต่ไม่ใช่ลบเป็นจำนวนหน่วยนะครับหมื่นหน่วยนี้ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเงินด้วยหมื่นหน่วยชิ้นละเท่าไหร่นะครับ ชิ้นละ500ใช่ไหม500คูณหมื่นก็คือ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่หมื่นหน่วย200,000หาร200ได้1,000นะครับ ผมพูดผิดตรงนี้ โอเค 1,000 หน่วยตรงนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเงินด้วยนะครับ เพราะว่า margin of safety นี่คิดเงินกับเงิน เราก็ 1,000 หน่วยไปคูณราคาขายแล้วครับ500คือ500,000ใช่ไหมได้เท่าไหร่ครับ8ลบ5เหลือ3สรุปคือ 300,000 นี่คือ margin of safety ของเรา หมายความว่าไงครับ หมายความว่ากำไรเราที่เราได้เกินมามีเท่าไหร่ก็คือมี 300,000 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ก็คือเอา margin of safety เนี่ยแหละ ตัวมันเองเนี่ยหารด้วยยอดขายที่มันมีครับ ก็คือ 300,000 ตั้ง อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 300,000 ตั้งหารด้วยยอดขายก็คือ 800,000 เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา 300,000 หารด้วย 800,000 นะครับ 37.5% ตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์ของ margin of safety อีกทีหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ MOS นะครับ มันบอกอะไรเรานะครับ 37.5% ตรงนี้นะครับ บอกไว้ว่า แม้ว่าในปีหน้าหรือในงวดถัดไปเนี่ย ยอดขายเราตกไม่เกินเนี้ย 37.5% เนี้ย แปลว่าเรายังไม่ขาดทุนนะครับ สมมุติปีหน้ายอดขายตก 20% ก็ยังไม่ขาดทุนอยู่ดี เพราะเรายังเหลือตรงนี้อีกตั้ง 17.5 ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆคือเราจะยังมีเงินเหลือด้วย ในกรณีที่เราไม่ได้หาเป็นตัวเงินอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตกเกิน 37.5 สมมุติว่าตก 38 เงี้ย 38% ของยอดขายเดิมเนี่ย ก็แปลว่าเราเริ่มขาดทุนแล้วนะครับ เพราะว่ามันต่ำกว่า margin of safety ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเรา ต่อไปครับ เราคิด break even point ที่เป็นปกติไปแล้ว ผมอยากได้กำไรเข้าไปด้วย ผมอยากรู้ว่าต้องขายกี่ชิ้นนะครับ ถึงจะได้กำไรที่เราต้องการส่วนหนึ่งให้เราอุ่นใจได้เลย สมมุติว่าผมอยากได้กำไร 200,000 นะครับ วิธีทำทำยังไง break even point ปกติเราคิดจาก fixed cost ธรรมดา หารด้วยกำไรส่วนเกินที่ได้มานะครับต่อหน่วย มันก็เป็นจำนวนชิ้นที่เราต้องขายใช่ไหมครับ ต่อมาผมอยากได้กำไรด้วยที่บอก 200,000 นะครับ เราก็ต้องไปบวกจากตรงนี้เลย ให้เราตีไว้เหมือนตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเอา fixed cost เดิม 200,000 เนี่ย อันนี้คือ fixed cost เดิมนะครับ 200,000 บวกกำไรที่เราอยากจะได้ครับ กำไรเมื่อกี้ผมบอกว่าอยากได้เท่าไหร่ 200,000 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วค่อยหารด้วย CM กำไรส่วนเกินเหมือนเดิมครับ แปลว่าตรงนี้ก็คือต้องคิดด้วย 400,000 หารด้วย 200 ใช่ไหมครับ เป็นเท่าไหร่ 400,000 หาร 200 2,000 นะครับ ตรงนี้ได้เท่ากับ 2,000 หมายความว่าถ้าเกิดผมอยากจะขายสินค้า ตัวนี้ให้เกิน fixed cost ด้วยก็คือให้คุ้มทุนด้วย แล้วก็ต้องการจะขายให้ได้กำไร 200,000 ด้วยชัวร์ๆเนี่ย ผมต้องขายทั้งหมด 2,000 ชิ้นนะครับ ถึงจะได้มา ต่อมาเปลี่ยนครับ เอาตัวเลขเดิมนี่แหละ ผมมี fixed cost อยู่ 200,000 นะครับ แต่ว่ากำไร 200,000 ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย ผมเปลี่ยนผมไม่เอาแล้ว 200,000 ตัวนี้มันอาจจะโดนหักภาษีไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าจะเอามาบวกเลยเนี่ย มันจะไม่ได้เท่านี้ เพราะว่าพอมาบวกเป็นเท่านี้ปุ๊บ เรายังไม่ได้คำนวณภาษีเลยครับ เวลาขายไป 2,000 หน่วยก็ยังไม่ได้กำไร 200,000 ตรงนี้ชัวร์ๆแน่ๆ วิธีแก้คือยังไงครับ วิธีแก้คือสมมุติว่ากรณีโจทย์ให้มาว่า เราเป็นนิติบุคคลเราเสียภาษีนะครับ ภาษีเงินได้เราเสียเท่าไหร่ สมมุติว่า 20% แล้วกันอะสมมุติเราเสียภาษีนิติบุคคล 20% นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า 200,000 ตรงนี้มันยังเป็นแค่ 80% ของไอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราต้องหากำไรที่บวกภาษีเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้หักภาษีแล้วจะเหลือกำไรตามที่เราต้องการจริงๆ วิธีทำก็คือเอา 200,000 ไม่ใช่ fixed cost นะครับ เอา 200,000 ที่เป็นกำไรที่เราตรงเนี้ยที่มันหักมาแล้วเนี่ยก็เหลือตรงนี้ 200,000 ใช่ไหมครับ เราจะมาหาว่าตรงนี้เท่าไหร่ แล้วรวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ หรือจะหารวมเลยก็ได้วิธีหาง่ายๆครับ 200,000 ใช่ไหมเรา 200,000 ตั้งครับ มันโดนหัก 20% แปลว่ามันเหลือ 80% ดังนั้นเอาเนี่ยหาร 80% ก็คือหาร 0.8 ผลลัพธ์ก็คือ 250,000 นั่นเอง สรุปคือ ถ้า 100% เนี่ยมันจะได้เป็น 250,000 นะครับ อีกทีนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ กำไรที่เราอยากได้เนี่ยโดนหักไปแล้ว 20% เหลือ 200,000 แปลว่า 200,000 ตัวนี้ เป็นแค่ 80% เท่านั้น เราอยากจะปัดกลับมาเป็น 100% วิธีทำคือเอา 200,000 ตั้ง คือส่วนที่โดนหักมาแล้วเนี่ยตั้ง หารด้วย เปอร์เซ็นต์ของตัวมันเองอ่ะก็คือ 0.8 ก็คือ 80% นั่นเองถูกไหมครับ ก็คือ 250,000 หรือใครงงก็ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันก็คือ 200,000 คูณ 100 ก็คือจะทำ 100% หาร 80 มันก็ได้เหมือนกัน 250,000 นะครับ แต่ผมถนัด 0.8 เพราะว่าจำง่ายดีแล้วก็กดทีเดียวนะครับ เนี่ย หาร 0.8 ปุ๊บนี่ออกมาเลยทีเดียวไม่ต้องไปคูณไปหารยุ่งยากนะครับ ก็โอเคได้มาแล้ว 250,000 250,000 คือกำไรก่อนภาษีที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าพอโดนหักภาษีไปปุ๊บ เราถึงจะได้ พอดีกับตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือบวกเข้าไป 250,000 ครับกำไรก่อนภาษี หารด้วย 200 เหมือนเดิม 200 คือ CM กำไรส่วนเกินที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ 200 บวก 250,000 เอ้ย 200,000 บวก 250,000 450,000 หาร 200 นะครับ ก็จะเป็น 2,250 แปลว่ากรณีที่บวกภาษีแล้วนะครับ แปลว่ากรณีนี้คือ 2,250 หน่วย ผมถึงจะได้กำไรแล้วก็หักภาษีแล้วเรียบร้อย ถึงจะได้คุ้มทุนที่ผมต้องการทำนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้พูดถึง break even point ไปแล้ว แต่ว่าเราหาเฉพาะจำนวนหน่วยที่เกิดขึ้นก็คือ 1,000 ชิ้น 2,000 ชิ้น 2,250 ชิ้นนะครับ เรายังไม่ได้คิดเลยว่าถ้าเกิดโจทย์ไม่ได้ให้มาทั้งหมด แต่โจทย์ให้มาแค่เปอร์เซ็นต์ของกำไรส่วนเกิน คืนนี้เราได้ 200 มาที่เป็นกำไรส่วนเกินที่เราหาได้เลยใช่ไหมครับ แต่กรณีโจทย์ไม่ให้อะครับ สมมุติ fixed cost เรา 200,000 เหมือนเดิมอะแต่ถ้าเกิดกรณีที่โจทย์ไม่ได้ให้มา สมมุติว่าให้มา fixed cost 200,000 เท่าเดิม แต่ว่า เขาให้มาแค่ว่า เปอร์เซ็นต์ของ CM ก็คือ กำไรส่วนเกินเนี่ยเมื่อเทียบกับยอดขายแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ทั้งหมด 25% สมมุติ 25% นะครับ เขาให้มาแค่นี้เขาถามว่า break even point เราต้องขายจำนวนเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่คือหน่วยเป็นดอลลาร์แล้วนะครับ หน่วยเป็นเงินบาทแล้ว เป็นสกุลเงินแล้วพูดง่ายๆ ก็คือเอา 200,000 หารด้วยเปอร์เซ็นต์ CM ก็คือ 200,000 หารด้วย 25% ตรงนี้ครับ ก็คือ 0.25 ถูกไหม วิธีการก็คือ 200,000 ตั้ง หารด้วย 0.25 เท่ากับ 800,000 เราต้องขายทั้งหมด 800,000 บาท หรือ 800,000 ดอลลาร์หรือ 800,000 อะไรก็แล้วแต่ เพื่อจะได้คุ้มทุนเรานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเข้ามาคร่าวๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับโจทย์เดิมเลย เพราะว่าตัวเลขมันจะไม่ตรงกันนะครับ หรือเราจะลองคิดจากโจทย์เดิมก็ได้ครับ เรามาดูครับว่า CM คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆจากโจทย์เนี่ยจะได้เท่าไหร่ 320,000 ตั้งนะครับ หารด้วยยอดขายครับก็คือ 800,000 ข้างบน จุด4ก็คือ 40% ถูกไหมครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้อยากคิดเป็นเงินก้อนครับ จะคิดเป็นแค่ต่อหน่วย โจทย์อาจจะให้มาแค่ต่อหน่วยแล้วเราหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเอา CM ตั้ง 200 หารด้วยยอดขาย เมื่อกี้ราคาขาย 500 ใช่ไหม ก็ได้จุด4ก็คือ 40% เหมือนกัน โอเค สมมุติว่า ตัวเลขตัวนี้ 25% ตัวนี้ไม่เอาแล้วนะครับ ตัดทิ้งไป คิดตามโจทย์เลยแล้วกัน ผมมี fixed cost อยู่ 200,000 เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 40% ใช่ไหมที่เป็น CM นะครับ คิดเป็น 40% ของยอดขาย ผมก็ลองหารดูว่าหาร 40% ก็คือจุด4เนี่ยมันจะได้เท่าเดิมไหม จุดคุ้มทุนผมจะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอา 200,000 ตั้ง 2 ล้าน 200,000 ตั้งนะครับ หารด้วยจุด4ได้ทั้งหมด 500,000 500,000 คืออะไร 500,000 คือ 500,000 เหรียญครับ แปลว่าเราต้องขายของให้ได้ 500,000 เหรียญ เราถึงจะคุ้มทุน จริงไหมเรามาดูครับ เมื่อกี้เราคิดเป็นจำนวนหน่วย เอา 200,000 ตั้งหาร 200 ได้ 1,000 หน่วย ได้ 1,000 หน่วยถูกไหมครับ 1,000 หน่วยนี้คูณราคาขาย 500 ก็คือ 500,000 เท่ากัน แปลว่าถูกต้องนะครับ อย่าลืมว่า break even point มี 2 แบบ แบบหาเป็นจำนวนหน่วย เป็นจำนวนหน่วยนะครับ เอา fixed cost ตั้งหารด้วยกำไรส่วนเกินที่เป็นต่อหน่วย break even point ที่เป็นจำนวนเงินเลยนะครับ เอา fixed cost ตั้งหารด้วยเปอร์เซ็นต์ของกำไรส่วนเกิน ต่างกันนิดนึงเอง คือตรงนี้เป็นราคากำไรส่วนเกินต่อหน่วย ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของกำไรส่วนเกินนะครับ ต่อไปก็จะเหลือเรื่องสุดท้ายครับ ก็คือเรื่อง sales mix หรือกรณีที่บริษัทเรามีสินค้าหลายตัว คิดรวมกันแล้ว break even point รวมกันเท่าไหร่นะครับกำหนดให้บริษัทเรามีสินค้า 3 ตัวครับ สินค้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ หา CM ได้ไหมครับ หาได้เพราะว่าอะไร ก็เอาราคาขายลบด้วย VC นั่นแหละ มันก็จะได้เป็น CM นะครับ 4 30 25 แล้วก็ 15 นี่คือ CM นะครับ เขาให้มาแค่นี้ แล้วเขาบอกว่าขายได้เท่าไหร่ ตัวแรกขายได้ 3,000 ชิ้นครับ ตัวที่ 2 ขายได้ 3,000 เหมือนกัน ส่วนตัวที่ 3 ขายได้ 4,000 เนี่ย แล้วแบบนี้จะคิด break even point ยังไงในเมื่อแต่ละตัวขายไม่เท่ากัน ขายราคาไม่เท่ากัน แล้วก็มีกำไรส่วนเกินไม่เท่ากันด้วย ดังนั้นวิธีการคิดนะครับ เราต้องมาหาสัดส่วนของมันก่อนว่า สินค้าตัวที่ 1 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสินค้าทั้งหมด ที่ขายได้ สินค้าตัวที่ 2 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่ขายได้ แล้วก็สินค้าตัวที่ 3 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการง่ายๆครับ เราให้เรามาดูที่ unit sold เลย มาดูที่จำนวนสินค้าที่เขาขาย ดูที่จำนวนก่อนนะครับจำนวนทั้งหมดรวมกันนะมีกี่ชิ้น 3,000 บวก 3,000 บวก 4,000 3,000 บวก 3,000 บวก 4,000 นะครับ รวมกันได้ 10,000 แปลว่าของทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 10,000 ชิ้น 10,000 ชิ้นนี่คือ total ถูกไหมครับผมอาจจะเขียนเล็กๆไว้ตรงนี้แล้วกันว่า รวมแล้วมันได้ 10,000 วิธีคิดเปอร์เซ็นต์ก็คิดตัวมันเองจากทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็คือเอา 3,000 ตั้ง เดี๋ยวนะ 3,000 ตั้งหารด้วย ทั้งหมดก็คือ 10,000 0.3 คือ 30% ตรงนี้คือ 30% ของทั้งหมด 3,000 ก็เลขเดียวกันเมื่อกี้ก็คือ 30% ถูกไหมครับ ส่วน 4,000 ก็คือ 4,000 ตั้งหารด้วย 10,000 ก็คือ 0.4 คือ 40% ของทั้งหมด เราได้สัดส่วนแล้วว่าตัวแรกมี 30% ตัวที่ 2 มี 30% แล้วก็ตัวที่ 3 มี 40% นะครับ ต่อมาครับ break even point ที่คิดเป็นจำนวนหน่วยเนี่ย มันคิดจากอะไร มันคิดจากกำไรส่วนเกินที่เป็นตัวเงิน ถูกไหมครับ คือเอา fixed cost ตั้งแล้วหารด้วยเงิน ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องคิดด้วยครับว่า CM ตรงนี้ 30 เนี่ย ตามสัดส่วนการขายแล้วเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ต่อหน่วยนะครับ จากตรงนี้ก็คือ 30% คูณ 30 ได้เท่าไหร่ 0.3 ครับก็คือ 30% คูณ 30 ก็คือ 9 เหรียญ ตัวแรกนี่ก็คือ 9 เหรียญ เมื่อคิดจากสัดส่วนการขายตรงนี้แล้วนะครับ 25 คูณ 30% ก็เอา 25 คูณ 0.3 7.5 เหรียญนะครับ ตัวสุดท้าย 15 คูณ 40% ก็คือ 0.4 ได้ 6 เหรียญนะครับ เราก็จะได้แล้วว่าตัวแรก 9 ตัวที่ 2 7.5 ตัวที่ 3 6 นะครับ เอาทั้งหมดนี้มารวมกันอีกรอบหนึ่ง 9 7.5 แล้วก็ 6 นะครับ รวมกันเป็น 22.5 ตรงนี้คือ 22.5 ที่เป็นกำไรส่วนเกินนะครับ ที่เอามารวมกันแล้วโดยปันส่วนเรียบร้อยนะครับ มาเป็นตัวนี้ 22.5 เหมือนเดิมครับที่เหลือ ซึ่ง fixed cost ในข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนดมาว่า fixed cost เท่ากับ 168750 มันจะไม่ใช่โจทย์เมื่อกี้แล้ว ไม่ใช่ 200,000 เมื่อกี้แล้วนะครับ พอเราหา break even point ปุ๊บ เราก็คือเอา fixed cost ตั้งใช่ไหมครับ ก็คือ 168750 ตั้งหารด้วยอะไร หารด้วย CM ที่รวมกันแล้วนะครับ ก็คือ 22.5 ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะ 68750 หารด้วย 22.5 ได้เท่าไหร่ 7,500 ครับ แปลว่า break even point ของเรา ที่เป็นจำนวนหน่วยที่เราจะต้องขายให้ได้ก็คือจำนวน 7,500 ชิ้นนะครับ 7,500 หน่วย ถามว่าตอบงี้เลยได้ไหม ก็ตอบเลยก็ได้ครับว่าถ้ารวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือ 7,500 แต่ถ้าเกิดเราจะแยกว่าเป็นสินค้าตัวที่ 1 เท่าไหร่ ตัวที่ 2 เท่าไหร่ ตัวที่ 3 เท่าไหร่ วิธีการแยกก็เหมือนเดิมครับ เราก็ดูว่ามัน 30% ใช่ไหมล่ะ เราก็ 30% คูณ 7,500 เลยจะได้รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ 7,500 ใช่ไหม คูณ 30% ก็คือ 0.3 ครับ ผลออกมาคือ 2,250 แปลว่าถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยต้องขายทั้งหมด 2,250 ชิ้นสำหรับสินค้าตัวแรก ตัวที่ 2 30% เหมือนกันก็ 2,250 ตัวที่ 3 40% ใช่ไหมครับ 7,500 ตั้งคูณด้วย 0.4 ก็จะเป็น 3,000 ชิ้นนะครับที่จะต้องขายให้ได้ถึงจะคุ้มทุน ดังนั้นเอา 2,250 บวก 2,250 บวก 3,000 มันก็ได้ 7,000 เหมือนเดิม สรุปคือเราคิดถูกต้องนะครับ กรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเราทำคำตอบออกมาเงี้ย มันใช่หรือเปล่า เราก็มาทบทวนคำตอบกันครับ ก็คือคิดกลับไปนั่นแหละ จาก CVP Income Statement ที่เราทำตอนแรกใช่ไหมครับ เราก็ลองคิดกลับไปดูว่า ถ้าเราทำ CVP เนี่ยมันจะได้ตรงกันไหม CVP เริ่มต้นด้วยอะไรครับ เซลล์ใช่ไหม เซลล์เมื่อกี้เท่าไหร่ล่ะ เราก็ต้องมาดูทีละตัวครับว่าเซลล์มีเท่าไหร่บ้าง 2,250 ชิ้น คูณกับ 80 ครับสำหรับตัวแรกถูกไหม เพราะว่าตัวแรกราคาสินค้า 80 คูณ 2,250 <coughs> บวกอะไรครับ บวกกับตัวที่ 2 70 กี่ชิ้น 2,250 ชิ้น ตัวที่ 3 เท่าไหร่ 50 กับ 3,000 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ยอดขายเท่าไหร่ 2,250 คูณ 80 นะครับ 180,000 โอเค จำไว้นะครับ แล้วก็ 70 คูณ 2,250 เป็นเท่านี้จำไว้ แล้วก็ 50 คูณ 3,000 เป็นเท่านี้จำไว้นะครับ รวมทั้งหมดออกมาได้ 487500 487500 นะครับ อันนี้คือยอดขายถูกไหม ต่อไปเจออะไรต่อครับ ยอดขายเสร็จปุ๊บหัก VC ถูกไหม VC เราก็มาดูในโจทย์ครับ VC เท่าไหร่บ้าง 50 45 แล้วก็ 35 ถูกไหมครับ VC ครับ 50 คูณ 2,250 ตัวที่ 2 45 คูณ 2,250 เหมือนกันเพราะมันตรงกันนะครับ 45 คูณ 2,250 ตัวที่ 3 35 คูณ 3,000 ที่เป็น break even point นะครับ 3,000 ก็หาดูว่าได้เท่าไหร่ 2,250 คูณ 50 ตัวแรกนะครับ ได้เท่านี้จำไว้ 45 คูณ 2,250 ได้เท่านี้จำไว้นะครับ แล้วก็ 35 คูณ 3,000 ได้เท่านี้จำไว้ รวมทั้งหมดได้ทั้งหมด 318750 318750 ลบกันได้ไหมครับ ยอดขายลบ VC นะครับ ได้ CM 487500 ลบด้วย 318750 ได้ทั้งหมด 168750 อันนี้คือ CM แล้วถามว่าเมื่อกี้ fixed cost โจทย์ให้เท่าไหร่ครับ fixed cost โจทย์ให้มาคือ 168750 168750 ครับ ลบกันหายไปพอดีไหม ก็เหลือ0พอดี สรุปคือตัวเลขพวกนี้คือ break even point ที่เราคิดคำนวณออกมาจากการผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว เป็นตัวเลขที่ถูกต้อง โอเคไหมครับ พอมันได้0พอดี แปลว่าหักล้างกันพอดีเท่าทุน break even point คือการคิดการเท่าทุน ดังนั้นเมื่อเราคิดเท่าทุนได้ ก็ถือว่าเราคิดถูกต้องแล้วนะครับ ก็เป็นอันจบเรื่อง CVP ทั้งหมดนะครับ